สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ Ten of Wands ว้าว2ถ้วยนะครับ ไพ่ The Tower The Moon แล้วก็เป็นไพ่ Five of Wands โอ้โหท่ามกลางความแย่กับมีความดีนะครับซ้ายจัดขวาจัดมาเลยสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเป็นแบบ negative นิดนึงอ่ะกับในเรื่องของความรู้สึกอาจจะต้นร้ายไปดีได้นะครับสำหรับชาวกันย์ยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณขึ้น2ถ้วยแล้วนะครับยังไงความรักก็ยังถือว่าตัวคุณนั้นเป็น soulmate กับความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ดีงามมากขึ้นนั่นเองนะครับเพียงแต่ในขบวนการ process ต่างๆคุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะไม่ง่ายนะครับที่คุณจะไปถึงนะจุดฝั่งฝันตรงนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะมันมีโอกาสสำเร็จให้คุณพึงระลึกถึงในเรื่องของความรู้สึกให้ตัวเราพยายามเปิดใจยอมรับความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะครับแล้วคุณจะไปถึงนะจุดมุ่งหมายความรักความสัมพันธ์ที่ดีเขายังคงมีความรู้สึกดีกับเราถึงแม้เขาจะมีปัญหากับเราถึงแม้เขาจะยังแบบแบกภาระแบกความรู้สึกนะครับ10ไม้คือการแบกภาระแบกความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะยังมองไม่เห็นหนทางกับในเรื่องของความรู้สึกไพ่ The Tower บางคนอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะมีประเด็นมีปัญหาต้องถกต้องเถียงกันไพ่ใบนี้คือ Five of Wands นะครับคือเป็นปัญหาที่อาจจะต้องมีบางคนอาจจะไม่เขาเรียกว่าเหมือนกับแค่มีความขัดแย้งที่อาจจะคิดต่างมุมมองความรู้สึกในสิ่งต่างๆและเขาเองอาจจะดูมีความรู้สึกแบบวิตกกังวลสิ่งต่างๆ The Moon มานะครับ The Moon เนี่ยคือความวิตกความกังวลความรู้สึกที่เขาอาจจะกำลังจัดการความรู้สึกของตัวเองหรือยังไม่สามารถ balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองได้มันทำให้เขาค่อนข้างดูแบบ negative แล้วก็เหนื่อยอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอันนี้เราก็ต้องพยายามค่อยๆปล่อยวางแล้วก็พยายามอย่าเพิ่งไปแบบสร้างประเด็นหรือปัญหาเพื่อให้เขาแบบไปวิตกกังวลแล้วก็คิดมากกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดูกันไปเนาะทีนี้เราไปดูกันต่อว่าขอไพ่ให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์เพิ่มเติมนะครับว่าเขาคิดยังไงกับชาวกันย์กันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันย์ด้วยนะครับไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Tower มาเหมือนกันเลย ค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งนะ Tower อันนี้ต้องระมัดระวังโอเคอันนี้4ไม้นะครับ2เหรียญ5ถ้วยโอเค Chariot อิทธิพลใต้สำรับราชินีไม่ใช่เด็กถือไม้ เท่าที่ดูนะครับจริงๆแล้วคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันยังมีโอกาสที่จะมีความสานสัมพันธ์ต่อกันคือสี่ไม้บางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะได้พบปะเจอกันกับเขาคนนั้นเพราะบางคนเนี่ยนะครับอาจจะได้เจอใครคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ค่อยๆฟื้นกลับมามี passion มีแรงกระตือรือร้นความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นเด็กถือไม้ต้องค่อยๆประคับประคองไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบเพราะการที่เรามี passion มากเกินไปมันก็จะเป็นปัญหาเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการแบกภาระดังนั้นเนี่ยคือเขาจะค่อยๆมีวิวัฒนาการนะครับในเรื่องของความรู้สึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันต้องใช้เวลาไพ่ใบนี้คือ Chariot บางคนอาจจะเป็น long distance relation นะครับมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นระยะทางไกลนะครับหรือว่าเป็นกันคนละที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดูมีปัญหาง่ายมี sensitive ง่ายมีความเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะครับมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนเป็นปัญหาในเบื้องหน้านะครับแต่มันมี2ถ้วยก็คือตรงนี้เบื้องหลังเบื้องหน้าเนี่ยความเสียหายคือ Tower คือเอาง่ายๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่เขา negative กับความคิดเกินไปแล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกเกินไปบางทีเขาอาจจะมองว่าคุณกับเขาอ่ะมันดูแบบไกลกันแล้วมันไม่ค่อยมีอนาคตหรือบางคนอยู่ใกล้กันก็มีความรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกนอยรู้สึกไม่เป็นอะไรแบบความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันจะลงเอยกันได้อะนะครับมันเป็นความคิดเยอะนะครับไพ่ The Moon คือคิดตามสัญชาตญาณคิดตามความรู้สึกเกินไปมันอาจจะทำให้เขาแบกภาระแบกความรู้สึกแบกความเหนื่อยไปด้วยนะครับแล้วเราก็กับเขาก็มีปัญหากันเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกกดดันนะแล้วเขาก็อาจจะมามีปัญหากับเราใดๆหรือเราอาจจะไปมีปัญหากับเขาแบบนั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยเขากำลังเซนซิทีฟอยู่กับความรู้สึกจนเกินไปนะครับทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆนั้นดู แบบยากลำบากนิดนึงเนาะแต่ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไพ่ The Chariot แปลว่าการต่อสู้นะครับถ้าเราอดทนต่อสู้ดิ้นรนนะครับแล้วก็ให้เวลานะเขากับเราอาจจะยังคงไปต่อกันในทิศทางที่ดีสี่ไม้หมายถึงความปุกปักความมั่นคงข่าวดีที่คุณอาจจะยังพอที่จะมี passion ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้นกลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นแต่เราก็ต้องปรับมุมมองปรับความคิดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำพฤติกรรมเหมือนเดิมๆหรือว่ายังเป็นปัญหาไม่งั้นมันก็ยังคงเป็นความ negative ที่เขายัง move on ไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยไพ่ The Tower มา2ใบเนี่ยมันเป็นปัญหาการทะเลาะกันแต่ถ้าเราจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเราก็ต้องพยายามมั่นคงความรู้สึกแล้วก็พยายามแบบคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยควรจะต้องพยายามอลุ่มอล่วยแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะยังพอที่จะ ประคับประคองแล้วก็ ลงตัวได้นะครับ2เหรียญคือการประคองความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้แบบดีมากแต่เราก็พยายามแบบ ปรับสลับปรับเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับพอเรามีปัญหาเราก็อาจจะต้องพยายาม healing ตัวเองเพื่อที่จะได้แบบไม่ไปทะเลาะไม่ไปง้องอนไม่ไป มีประเด็นปัญหากับเขาจนเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่ายังไงความรู้สึกของเขากับเราก็ยังมีไพ่ใบนี้คือ2ถ้วยเนาะ2ถ้วยก็คือความสุขความสมหวังยังเป็น soulmate ยังเป็นคู่ครองยังเป็นคนรักยังเป็นสิ่งดีๆที่เขาอาจจะยัง มั่นคงต่อความรู้สึกที่มีต่อตัวเราก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเท่าที่ดูเนี่ยไพ่บอกว่าเขาเนี่ยอ่อนแอในเรื่องของความรู้สึกหรือมีประเด็นและปัญหากับปัญหาที่เขาอาจจะดูมีการลุมเร้าความรู้สึกเกินไปดังนั้นเราอาจจะต้องพยายามช่วยตัดสินใจโดยการที่ต้องคิดพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ไม่ควรที่จะไปคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไปให้เขาตัดสินใจนะครับโดยการที่เราต้องให้กำลังใจนะให้กำลังใจเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไปเร่งไปรีบเกินไปแบบนี้นะครับมันทำให้เขากดดันแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้แบบเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังตัดสินใจอ่ะมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาก็อาจจะนอยอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้อันนี้คือสิ่งที่ชาวกันอาจจะต้องพยายามลดแล้วก็ละในสิ่งเหล่านี้ลงนะครับเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสของ commitment ในอนาคตข้างหน้านะครับยังไงก็เชื่อว่าต้นลายปลายดีเนาะเพราะว่าไพ่2ถ้วยเกิดขึ้นแล้วยังไงโอกาสของความรักของคุณอาจจะกำลังมีการจบสิ้นไพ่ใบนี้คือการจบนะครับจบเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่ง Tower คือการจบสิ้นแล้วคุณจะได้เริ่มต้นกับความหวังที่ดีกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเพราะเขาอาจจะยอมที่จะเปิดใจยอมรับกับตัวคุณได้ดีขึ้นถ้าคุณ balance สมดุลแล้วค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relation ให้มันมากขึ้นกว่านี้ relation ก็คือความสัมพันธ์นั่นแหละครับเนาะเพื่อที่จะได้แบบมี commitment ต่อกันได้ในอนาคตก็ถือว่าโอเคนะครับต้นหลายปลายดีเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ